สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูศรีสกุลนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องสัตว์อีกรอบหนึ่งนะคะ นักเรียนเตรียมแบบบันทึกกิจกรรมเล่มหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ห้าสิบสามนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะคะอ่าคุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปวิดีโอสนุกๆค่ะ
สองเสร็จครับสองความว่าสูงเสร็จ บ่ายมาอาทิตย์ แล้วก็
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูพจน์พจนาเองค่ะ เอ๊ะวันนี้ครูนัดทอดเอาไว้ แต่ไม่รู้ทอดไปไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูทอดในบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าอยู่หรือเปล่าอืมบ้านเงียบจังเลยค่ะ ทอดอยู่ไหนเนาะอ๋อ อยู่นั่นเอง ทอด สวัสดีค่ะ ทอดทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับคุณครูพอดสวัสดีครับเพื่อนๆทอดกำลังดูปลาทองที่เลี้ยงไว้อยู่นะครับ
ปลาทองน่ารักจังเลยนะคะทอด
ครับทอดคิดถึงบ้านนะครับ คลองที่เป็นบ้านของทอดมีปลาเยอะแยะเลยครับ ทอดเริ่มสงสัยว่าปลาเนี่ยมีส่วนของร่างกายอะไรบ้างครับ แล้วแต่ละส่วนนะทำหน้าที่อะไรครับ
อืม อืมแล้วทอดคิดว่าปลามีส่วนของร่างกายอะไรบ้างคะ
ปลา มีตา มีปากครับ แต่ส่วนอื่นๆนะก็ไม่แน่ใจนะครับ
แล้วทอดรู้ไหมคะว่าแต่ละส่วนของร่างกายของปลาที่ทอดบอกมามีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ทอดรู้ว่าตาไว้มองดู เพราะว่าปลามองเห็นทอด แต่ส่วนอื่นๆนะทอดก็ไม่รู้นะครับ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะทอด วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับส่วนต่างๆของสัตว์และหน้าที่ของแต่ละส่วนนะคะ แล้วทอดก็จะได้คำตอบในคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับปลาด้วยนะคะ
เย้ ดีใจจังเลยครับ
กิจกรรมในวันนี้ก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง มารู้จักสัตว์กันไหม จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้จะอยู่ในหัวข้อทำเป็นคิดเป็น ซึ่งมีอยู่สองข้อนะคะ นักเรียนและทอสฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ
ได้ครับ
ข้อหนึ่ง สังเกต บอกลักษณะ และชื่อส่วนต่างๆของสัตว์ ข้อสอง รวบรวมข้อมูล และบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆของสัตว์ อ่านกันได้ไหมคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม เรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวทอสช่วยบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่า ในหัวข้อสิ่งที่ต้องใช้มีอะไรบ้างค่ะ
ได้ครับ ก็จะมีสีไม้ แว่นขยาย กระดาษ แล้วก็สัตว์ครับ
อืม
เอ๊ะ คุณครูพจน์ครับ เราต้องเตรียมสัตว์ชนิดไหนบ้างอะครับ แล้วก็เตรียมยังไงเหรอครับ
ครูมีข้อแนะนำในการเตรียมนะคะเลย นักเรียนสามารถสังเกตสัตว์ที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียน เป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้จำนวนหนึ่งชนิดค่ะ โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับนักเรียนด้วยนะคะ แต่ถ้าสัตว์ชนิดนั้นนักเรียนไม่สามารถจับได้ นักเรียนก็ไปสังเกตในขณะที่สัตว์อยู่ในที่อยู่ของมันค่ะ หรือถ้าไม่มีสัตว์จริง นักเรียนสามารถใช้รูปภาพสัตว์ที่เห็นส่วนต่างๆของสัตว์ได้มากที่สุดก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูและทอสจะไปเตรียมอุปกรณ์กัน นักเรียนก็ไปหาอุปกรณ์กันนะคะ ระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ แล้วเมื่อเตรียมเสร็จแล้ว กลับมากดเล่นต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะไปช่วยทอสหาดูว่าจะใช้สัตว์อะไรดีนะ ไปกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะนักเรียน
เราเตรียมสิ่งที่ต้องใช้เสร็จแล้วครับ แล้วเราจะต้องทำกิจกรรมนี้ยังไงบ้างครับ
เราจะไปอ่านทำอย่างไรข้อหนึ่งกันก่อนค่ะ นักเรียนฝึกอ่านด้วยนะคะ เราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เลือกสัตว์หนึ่งชนิด สังเกต วาดรูป และเขียนชื่อส่วนต่างๆของสัตว์นั้น เอ เราต้องเลือกสัตว์กี่ชนิดคะ
หนึ่งชนิดครับ ทอดก็เลือกแล้วด้วยครับ
ทอดเลือกสัตว์ชนิดใดคะ
ทอดเลือกนกแก้วครับ ทอดเห็นอาวี่เลี้ยงนกแก้วครับ แล้วทอดก็ขอสังเกตปลาทองที่อยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ สังเกตสัตว์มากกว่าหนึ่งชนิดได้ไหมครับ
อืม ดีเลยค่ะ จะได้มีตัวอย่างสัตว์หลายๆชนิดไว้ให้เพื่อนๆดู แล้วนักเรียนล่ะคะ เลือกสัตว์ชนิดใด อย่าลืมนะคะ อย่าเลือกสัตว์ที่เป็นอันตรายกับนักเรียนนะคะ เมื่อเลือกชนิดของสัตว์ได้แล้วนะคะ ต้องทำอย่างไรต่อคะ ทอดคะ ทำอย่างไรคะ
สังเกตลักษณะของส่วนต่างๆของสัตว์ วาดรูป แล้วก็เขียนชื่อส่วนต่างๆของสัตว์ลงในรูปที่วาดด้วยครับ
เก่งมากค่ะทอส ย้ำนะคะนักเรียน เมื่อเราสังเกตสัตว์นะคะ เราจะสังเกตว่ามีส่วนต่างๆอะไรบ้าง และแต่ละส่วนมีลักษณะอย่างไร ถ้านักเรียนต้องการสังเกตให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็สามารถใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตได้นะคะ หลังจากสังเกตแล้ว นักเรียนก็วาดรูปสัตว์นะคะ พร้อมกับเขียนชื่อส่วนต่างๆของสัตว์ และชี้บอกด้วยนะคะ หากใครไม่มีสัตว์จริง หรือว่ารูปภาพสัตว์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาสังเกตนกแก้วและก็ปลาทองของทอสไปพร้อมๆกันค่ะ ในขณะที่นักเรียนสังเกตและเขียนชื่อ หากนักเรียนเขียนไม่ได้ ก็สามารถถามผู้ปกครองหรือว่าคนในบ้านได้นะคะ
ตอนนี้ทอดอยากไปสังเกตสัตว์แล้วครับ
ได้ค่ะ เราจะไปสังเกตสัตว์กันนะคะ ครูก็จะไปสังเกตสัตว์ที่เลือกเอาไว้ด้วยค่ะ
อุ๊ย คุณครูพจน์เลือกสังเกตสัตว์ชนิดไหนเหรอครับ
สุนัขค่ะ เป็นของเพื่อนของครูเองค่ะ ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอไว้ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว กลับมากดเล่นต่อได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สังเกตและวาดรูปสัตว์ชนิดใดกันคะ ขอดูรูปของทอสหน่อยสิคะ
ได้ครับ ทอสสังเกตและวาดภาพนกแก้วครับ
โอ้โห ทอสวาดได้สวยจังเลยค่ะ ทอสบอกหน่อยสิคะว่านกแก้วของทอสมีส่วนต่างๆอะไรบ้างคะ
นกแก้วมีตา จมูก ปาก ปีก หาง ขน ขา เท้า
อืม
เล็บครับ
เอะเอะเอะสำหรับสัตว์นะคะ ส่วนที่ทอสเรียกว่าเท้า เราจะใช้คำว่าตีนค่ะ ตีนกับเท้าไว้ใช้เรียกส่วนของร่างกายส่วนเดียวกัน แต่เราจะใช้คำว่าตีนกับสัตว์ และใช้คำว่าเท้ากับมนุษย์นะคะ เพราะว่าเป็นคำที่สุภาพกว่าค่ะ
อย่างนี้ทอสก็ต้องเรียกเท้าของทอสว่าตีน เพราะว่าทอสเป็นสัตว์นะสิครับ
อ่านักเรียนคะ คุณครูจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะทอส แล้วเมื่อสังเกตที่ตีนของนกดีๆนะคะ
คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าห้าสิบสามนะคะ
นอกจากจะมีเล็บแล้ว ยังมีเกล็ดด้วยนะคะ
กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ในแบบบันทึกนะลูก มารู้จักสัตว์กันไหม ให้นักเรียนวาดภาพนกแก้วลงไปนะคะ พร้อมบอกนะคะ ส่วนต่างๆ หาง ปีก ขน ตา จมูก ปาก ขา เท้า และเล็บ นะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะลูกนะ เดี๋ยวสัตว์ชนิดอื่นเราค่อยทำในชั่วโมงต่อไปนะลูกนะ สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ